คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
วิธิดาศิวะเกื้อค่ะ
ค่ะเราสองคนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะรายการที่จะพาทุกท่านค่ะไปทำความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะหรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะรายการของเราค่ะสามารถรับฟังและรับชมได้3ช่องทางค่ะช่องทางที่1ค่ะสามารถรับฟังค่ะได้ทางสถานีวิทยุลม AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ค่ะท่านสามารถรับฟังเราได้ทุกๆวันจันทร์ค่ะเวลา 18 น.ถึง 18:30 น.นะคะช่องทางที่2ทางไหนคะพี่ตุ้ม
ที่ Facebook ของกรมค่ะ
ค่ะก็คือ Facebook ของ TICA Corporation หรือว่า Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะส่วนช่องทางที่3ค่ะก็คือทาง Podcast นะคะก็คือการรับฟังค่ะเพียงแค่ทุกๆท่านค่ะค้นหาสถานีที่ชื่อว่า TICA พัฒนาทั่วโลกชื่อเดียวกับรายการเราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Google Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น Apple Podcast ค่ะทุกๆท่านก็จะสามารถรับฟังเราได้ทุกๆตอนที่เราออกอากาศในครั้งนี้ด้วยเลยนะคะค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่ตุ้มวิธิดาศิวะเกื้อหัวหน้ากลุ่มงาน SEP นะคะก็อย่างที่เราได้เคยพูดคุยกันเมื่อปีที่แล้วก็คือปี 2566 ว่าพี่ตุ้มนะคะก็ได้เคยเดินทางไปที่เวียดนามใช่ไหมคะตอนนั้นไปที่ไหนคะพี่ตุ้มคะ
ค่ะ ที่จังหวัดท้ายเหวียนนะ
ค่ะคือไปที่ท้ายเหวียนแล้วก็ในตอนทำคลิปของเดือนของปีใหม่
ค่ะ
ค่ะ 2567 เนี่ยเราก็มีของรางวัลก็คือเป็นชามาฝาก
ใช่
เดี๋ยวรอฟังดูว่าการประกาศผลของเราใครจะได้เป็นผู้โชคดีบ้างนะคะค่ะวันนี้ก็จะขออนุญาตที่จะพูดคุยกับพี่ตุ้มเกี่ยวกับเรื่องที่เดินทางไปปฏิบัติราชการที่ท้ายเหวียน
ค่ะ
โครงการนั้นคือชื่อว่าโครงการอะไรอะคะพี่ตุ้ม
โครงการพัฒนาชุมชนต้นแบบอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงณจังหวัดท้ายเวียนประเทศเวียดนามค่ะ
ค่ะแล้วโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรอะคะ
เพื่อพัฒนาชุมชนของเวียดนามอะค่ะให้มีประกอบอาชีพดำรงชีวิตได้อย่าง
อืม
มีความสุขสมฐานะเงี้ยค่ะ
อ๋อทราบว่ามีการแบ่งออกมาเป็น2กิจกรรมใหญ่ๆเลยถูกไหมคะเป็นทางด้านสาขาไหนบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะ สาขาพัฒนาชาแล้วก็อีกสาขาหนึ่งเป็นการพัฒนาการท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะงั้นให้พี่ตุ้มเล่าให้เราฟังค่ะว่าในตอนที่ไปที่ท้ายเหวียนคือตอนนั้นเราไปในช่วงเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะไปวันที่เท่าไหร่เอ่ย
วันที่21ถึง25พฤศจิกา
ค่ะงั้นเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงค่ะว่าท้ายเหวียนหน้าตาเป็นยังไงคะสำหรับคนที่ไม่เคยไปเวียดนามเลยเราจะ ถ้าเกิดอยากจะให้พี่ตุ้มเล่าให้เราฟังว่าท้ายเหวียนหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็สิ่งที่เราไปพบเจอน่ะคืออะไรยังไงบ้างค่ะ
ค่ะจังหวัดท้ายเหวียนเนี่ยก็อยู่ห่างจากฮานอยประมาณ2-3ชั่วโมงอะนะคะ
อืม
ไปถึงเนี่ยก็ เราก็ไปเจอหมู่บ้านชาที่เราไปทำโครงการซึ่งมันจะต่างกับการทำชาในเมืองไทยอะค่ะ
อืม
ของในเมืองไทยเนี่ยเราจะทำชาบนภูเขาใช่ไหมคะปลูกแซมกับป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่เนี่ยเขาก็เป็นพื้นที่สูงแต่ว่าเป็นบ้านคนที่อยู่อาศัยแล้วก็พอรถเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นต้นชาเรียงรายทั้งสองข้างทางเลยอะค่ะซึ่งลักษณะมันก็จะผิดกับประเทศไทยอะค่ะ
ค่ะ อืม อันนี้คือเป็นความแตกต่างเนาะ
ใช
บ้านเราก็เป็นการปลูกชาอย่างหนึ่งของเขาก็เป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะ
่ ใช่ ใช่
แล้ววันที่เราไปนะคะมี หน่วยงานที่ร่วมเดินทางไปกับเราเนี่ยคือหน่วยงานไหนคะ
อ๋อเราไปกับทาง มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะแล้วก็สถาบันชาและกาแฟ
ค่ะ
ของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ
ไปทำอะไรบ้างอะคะ
ก็
นอกจากไปเขาเรียกไปปฏิบัติราชการเนาะเราก็เรียกว่าไปปฏิบัติราชการครั้งนี้จะไปทำอะไรอะคะ
ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราไป จัดอบรม
อืม
ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่ทำชาของเราอะนะคะ
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปเนี่ยเราก็ทราบมาว่าที่ทางเวียดนามเนี่ยมีสถาบันชาด้วยอยู่ในจังหวัดท้ายเหวียนซึ่ง
อืม ค่ะ
เกษตรกรกลุ่มเป้าหมายในโครงการของเราไม่เคยได้มีเครือข่ายไม่เคยได้มาติดต่อกับทางสถาบันชาของเวียดนามเลย เราก็เห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีซึ่งสถาบันชาของเราหรือว่ามหาลัยแม่โจ้เนี่ยก็จะได้มี
อืม
การทำความรู้จักกันกับสถาบันชาของเวียดนามเผื่อในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมี การดำเนินงานความร่วมมือกันในการพัฒนาชาร่วมกันนะคะเราก็เลยทำเรื่องไปว่าเราขอจะพบผอ.สถาบันชาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เกษตรกรของเราเนี่ยไปรู้จักด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะโอ้ก็แสดงว่าเหมือนกันเป็นการสร้าง connection ให้
ใช่ใช่
ระหว่างหน่วยงานราชการไทยด้วยแล้วก็ ในแง่ของเกษตรกรของทางเวียดนามที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายของเราก็
ใช่
จะได้เข้าไปได้
ได้รู้จักค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็เห็นว่าทางสถาบันชาเนี่ยก็มีการปลูกชาจากหลายที่เขาก็มีความร่วมมือกับญี่ปุ่นบ้างก็มีชาของญี่ปุ่นมาปลูกมีการทดลองทำชาผลิตชาชาส้มชาต่างๆที่เมื่อ
ค่ะ
เทปที่แล้วค่ะที่เราเคยเอาผลผลิตจากไทเหวียนมาให้ดูมีชาหลายประเภทอะนะคะ
ค่ะ อืมเออใช่ ค่ะนอกจากนี้ชาที่ได้มาจากกลุ่มนี้ก็เราก็ไปใช้ในการจัดการรายการเขาเรียกว่าเป็นจัดการ TICA Connect ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็เวลาที่ไปออกเขาเรียกนิทรรศการต่างๆน้องฝนก็จะทำหน้าที่ในการมือชงชา
ค่ะ เราก็ ชงชา
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นงานที่ไบเทคเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็เอาชามาให้ทุกคนได้ลิ้มลองว่าแบบเป็นชาจากโครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนาของไทยกับเวียดนามแล้วก็มีที่งานกาชาดโอ้โหทุกคนก็มาชิมกันเยอะแยะมากมายเราก็เลยถือโอกาสโฆษณาด้วยเลยว่าแบบเรามีโครงการอยู่ที่ท้ายเหวียนนะเป็นโครงการความร่วมมืออะไรต่างๆนานาแล้วก็ล่าสุดเนี่ยค่ะในช่วงตอนปีใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็พยายามที่อยากจะแบบเหมือนกับเป็นการประชาสัมพันธ์ การทำงานของ TICA
ค่ะ
เราก็ส่งชา ที่ได้มาจากผลิตภัณฑ์ของโครงการไปให้กับทางด้าน หน่วยงานที่เป็นคู่ร่วมมือกับเราเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ทราบว่าเราก็มีผลผลิตแบบนี้นะอะไรอย่างนี้นะคะค่ะทีนี้อยากจะย้อนถามนิดนึงค่ะว่าในเรื่องของการแปรรูปชาเนี่ยเท่าที่ฟังดูเนี่ยเหมือนกับว่าทางฝ่ายทางด้านเกษตรกรเนี่ยเขาก็มีการปลูกชาอยู่แล้วมีการแปรรูปอยู่แล้วแล้ว TICA เราเข้าไปช่วยอะไรอะคะพี่
ใช่ ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยทางจังหวัดของไทเหวียนเนี่ยได้ขอให้เราช่วยสนับสนุนเกษตรกรกลุ่มนี้ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ยากจนที่สุดของจังหวัดเลย เขาก็มีการผลิตชาแต่ก็ผลิตไปตามเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม
ตาม
ตามมีตามเกิดเหรอหรือว่า
วิถี ปฏิบัติที่เขาทำมาตั้งแต่ดั้งเดิมอะค่ะซึ่งผลิตชาเขียว
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
คราวนี้ ในการพัฒนาชาเนี่ยเราก็จัดให้เขามาฝึกอบรมดูงานการผลิตชาในเมืองไทย
ค่ะ
ก็พาไปดูการผลิตชาดำเขาสนใจมาก ซึ่งเกษตรกรกลุ่มพวกนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นผู้ชายสูงอายุอะค่ะ
ค่ะ
ก็มาดูงานเสร็จก็อยากที่จะทำชาดำบ้างเพราะว่าที่หมู่บ้านเขาเนี่ยไม่ได้ทำชาดำพอกลับไปก็ลองทดลองทำชาดำตามที่ได้รับการอบรมจากประเทศไทย
อืม ค่ะ
แล้วก็ ลองชิม
อืม
แล้วก็รู้สึกเขาก็รู้สึกเขาก็มาคุยให้ฟังอะนะคะตอนที่ไปว่าเนี่ยพอเขาไปได้เรียนรู้วิธีทำชาดำเขาทำแต่ชาดำดื่มแต่ชาดำชาเขียวเนี่ยไม่ดื่มแล้ว
อืม โอ้โห
ค่ะ แล้วก็พยายามทดลองแล้วก็พอลองทำปุ๊บเนี่ยก็ส่งมาให้ผู้เชี่ยวชาญเราลองชิมซิว่าเป็นยังไง แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเราก็ดีมากก็ช่วยตอบไปว่ามันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะตากชาเท่าไหร่ก็คือมีให้คำแนะนำไปเขาก็
ค่ะ อืม ค่ะ
แสดงให้เห็นว่าแบบคนเวียดนามเนี่ยมีความพยายามมากอะ
อืม
พยายามที่จะทำตามที่อาจารย์สอนแล้วก็อยากที่จะพัฒนา
ค่ะ
ให้ได้คุณภาพตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเท่าที่ฟังดูเหมือนกับจริงๆตอนแรกสุดเนี่ยคือทางเกษตรกรเนี่ยก็มาดูงานที่ประเทศไทยเราก่อนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะไปดูงานที่ไหนอะตอนนั้นน่ะ
ไปที่จังหวัดเชียงรายค่ะสถาบันชาก็เหมือนกัน
อืมเขาก็ได้ไปรู้
ค่ะแล้วก็กลุ่มเกษตรกรที่ผลิตชาปลูกชาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะพอหลังจากที่มาดูงานของเราเสร็จเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยชาดำที่เราปลูกมันก็สามารถ
ไป
ดื่มได้
ผลิตได้จริงๆแล้วมันเป็นชาประเภทเดียวกันแต่มันต่างกันตอนกระบวนการผลิตนะคะ
อ่า อืม ค่ะ
จะต้องตากกี่วันกี่ชั่วโมงยังไงใช่ใช่ใช่
อ๋อเป็นเรื่องเทคนิค ว่า ชาดำกับชาเขียวจริงๆมันคือชานั่นแหละแต่ว่าเทคนิคในการที่เก็บเกี่ยวในการทำให้ไปอบไปทำอะไรต่างๆนั่นเนี่ยคือใช้กรรมวิธีที่แตกต่างกัน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะโอ้หลังจากมาดูงานที่บ้านเราเสร็จปุ๊บเราก็ส่งผู้เชี่ยวชาญของเราตามเข้าไปดูบ้างว่าที่เวียดนามเนี่ย หลังจากที่อบรมจากบ้านเราไปแล้วเนี่ยเขาเอาไปใช้ประโยชน์ยังไง
เขาไปทำยังไงใช่เขาไปผลิตยังไงแล้วเราก็สอนเพิ่มมูลค่าอย่างเช่นใบชาเนี่ยมันไม่ใช่ในบ้านเราเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
ใช้เฉพาะดื่มอย่างเดียวเราสามารถแปรรูปชาอย่างเช่นตอนที่ไปกับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะคะผู้เชี่ยวชาญก็ไปสอนวิธีการทำเมี่ยงใบชา
อืม อื
ก็คือ
ม
ทำเป็นหมูสับเนี่ยค่ะแล้วก็มาห่อกับใบชาแล้วก็ทอดก็ให้เขาชิม
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการทดลองอย่างเช่น ถ้าเกิดชาเนี่ยเราผสมกับขิงจะเป็นยังไงผสมกับพวกสมุนไพรอะค่ะที่ท้องถิ่นเขามีเนี่ยก็ลองให้เขาลอง
อืม
ผสมชากันโดยใช้สมุนไพรผสมกับชาเขาก็ทดลองทำกันค่ะว่าเขาชอบรสไหนกลิ่นไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของใบชาให้เขาได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้ก็ถือได้ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างกันด้วยแล้วก็ที่สำคัญเราก็ได้รับทราบข้อมูลของเขาว่าในการปลูกชาบ้านเขาเป็นอย่างไรค่ะ
ใช่ ใช่
แล้วการที่เราไปเยี่ยมชมสถาบันชาของเขาอะค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเขามีการเก็บสายพันธุ์ชาเหมือนกับที่บ้านเราทำหรือเปล่า
มีค่ะมีการปลูกสายพันธุ์ชาจากที่ต่างๆโอ้โหไร่ใหญ่โตมากเลยอะค่ะค่ะ
อืม
แต่ก็แต่ว่าเกษตรกรเนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้ มาที่สถาบันชาเท่าไหร่เพราะว่ามันเดินทาง
ค่อน
ไกลเหมือนกันและเกษตรกรที่เราเลือกในกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็ไม่ได้มี ฐานะร่ำรวยเท่าไหร่ก็
อืม
อาจจะลำบากในการเดินทางค่ะแต่เขาก็ดีใจที่เขาได้มาเห็นว่าเออประเทศเขาก็มีสถาบันชาอย่างนี้นะ
ค่ะ
เราก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการมีเครือข่ายระหว่างคนของเขากันเองค่ะ
อืม ค่ะแล้วอย่างนี้ โอกาสในการแลกเปลี่ยนสายพันธุ์ชาเขาปลูกชาพันธุ์เดียวกับเราไหม
มีชาอัดสำชาอะไรเงี้ยมีเหมือนกันค่ะเขาก็ทดลองอย่างเช่นเขาเอามาจากประเทศต่างๆเขาก็มาทดลองปลูกว่ามันเป็นยังไง
อืม ค่ะ
ค่ะ
โอ้น่าสนใจมากเลยเนาะเพราะเราก็จะได้ไปเรียนรู้ว่าเขาอะมีเทคโนโลยีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็สายพันธุ์ชาของเขาเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผลผลิตที่ได้มีความแตกต่างจากของเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วที่สำคัญคือในการแปรรูปอะค่ะของไทยเราเนี่ยค่อนข้างจะ
ค่ะ
advance เนาะทำเป็นคุกกี้มีชามาผสมก็ได้หรือผ่ลิตภัณฑ์ค่อนข้างหลากหลายมากเลยอะแนวคิดของไทยเราก็ค่อนข้างที่จะแบบ
ใช่ เออ ใช
ไปเขาเรียกว่าในเรื่องของการแปรรูปเนี่ยถือได้ว่าเป็นก้าวย่างที่แบบชั้นนำกว่าประเทศอื่นๆซะด้วยซ้ำไปนะคะ
ค่ะ ใช่ แต่ที่ไปเห็นที่สถาบันชาเนี่ยเขาก็ได้ทำชาส้มก็
อืม
ไม่แน่ใจว่าที่ประเทศไทยมีเปล่าแต่ว่าที่ไปดูเนี่ยรู้สึกว่าเออเราไม่เคยเห็นก็คือมีส้ม
ค่ะ
ส้มเขียวหวานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ตากแห้งแล้วเขาก็เอาใบชาเนี่ยใส่ไปในส้มอะค่ะหมักไว้ในนั้นแล้วเวลาถ้าเกิดเราจะดื่มเนี่ยเราก็ผ่าแล้วก็ใส่ทั้งเปลือกส้มลงไป
ค่ะโอ้โฮ เฮ้ยแปลกดี
ใช่และนอกจากนั้นนอกจากการไปดูงานที่สถาบันชาเนี่ยเราได้ไปสำรวจตลาด
น่าสนใจ อืม
ในฮานอยอะนะคะว่ามีชาอะไรบ้างแล้วเราก็ไปเจอชาที่ทางเวียดนามทำก็คือชา
ค่ะ
ดอกบัวซึ่งโด่งดังมากก็คือเอาดอกบัวมาแล้วก็ใส่ชาไปในดอกบัว
อืม ค่ะ
แล้วก็ เขาก็จะ process เขาก็จะผลิตหมักไว้กี่วันโน่นนี่นั่นนะคะแล้วก็มาชิมมาดื่มแล้วก็อร่อยดีแล้วก็แปลกด้วย
อืม อืมแสดงว่าบ้านเขาก็กินดื่มชากันเยอะมากเลยเนาะ
ใช่เขาเป็นค่ะใช่พี่คิดว่าเขาดื่มชามากกว่าคนไทย
อืม
วัฒนธรรมคล้ายจีนนะคะ
ค่ะโอ้ก็ถ้าแบบเนี้ยพอผู้ประกอบการอันนี้เรามีผู้ประกอบการไปด้วยถูกไหมคะที่ไปดูงานค่ะไปอบรมคราวนี้
ใช่ค่ะใช่เราเอา เราพาเกษตรกรไทยที่ผลิตชา ที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยไปกับเราซึ่งเขาก็ประทับใจแล้วก็ดีใจที่ได้ไปร่วมคณะด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเขาได้เรียนรู้เพราะว่าเรานอกจากที่เราไปที่สถาบันชาแล้วเนี่ยเรายังไปเยี่ยมชมกลุ่มผลิตชากลุ่มอื่นๆที่เป็นแบบวิสาหกิจชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอืม อืม
หมู่บ้านหนึ่งซึ่ง
ค่ะ
ค่อนข้างจะ ก้าวหน้าเหมือนกันเพราะว่ามีผู้นำที่หัวก้าวหน้า เป็นผู้นำที่ในหมู่บ้านเขาเนี่ยนะคะเขาจะใช้ Wi-Fi
อืม
ให้ชุมชนในหมู่บ้านเนี่ยได้ใช้ Wi-Fi ฟรี แล้วก็สามารถใช้
ค่ะ
Wi-Fi เนี่ยในการขายสินค้า ได้ด้วย
โอ้โห
แล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยติดตามหมู่บ้านฟรี
อ๋ออันนี้เขาทำในรูปของสหกรณ์ใช่ปะ
อืม ใช่
แล้วก็มีจะมี Wi-Fi ฟรีให้สามารถที่จะติดต่อกับ
ใช่
ขายออนไลน์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห
ให้ใช้ฟรี แล้ว
อ๋อ
และกลุ่มสหกรณ์เนี้ยสามารถขายชาไปที่ยุโรปได้ด้วยค่ะซึ่งเขา
อืม
ซึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าเริ่มแรกที่เขาได้ออเดอร์จากต่างประเทศเนี่ยเพราะว่ามีผู้นำของเวียดนามเนี่ยจะต้องไปเยือนต่างประเทศ
อืม ค่ะ
แล้วก็ รัฐบาลเนี่ยก็ประสานกลุ่มเนี้ยว่า
ค่ะ
ช่วยนำผลิตชาให้หน่อยจะไปให้เป็นของขวัญคราวนี้เขาก็ไปศึกษาว่าประเทศเนี้ยในยุโรปเนี่ย
อืม
ดื่มชาแบบไหนเขาก็ทราบมาว่าเขาจะดื่มชาแบบลิปตันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในถุงบรรจุแบบนั้นอ่ะเขาก็เลยเอาชาของตัวในกลุ่มเนี่ยไป
อืม
จ้างให้ทางฮานอยเนี่ยผลิตชาใส่ถุงแบบนั้นอ่ะแล้วก็ ทำ ทำหีบห่อสวยๆก็ส่งให้รัฐบาลเพื่อไปให้แขกที่ แขกที่รัฐบาลไป
ไปพบอ่า
เยือนประเทศนั้นปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มสหกรณ์เนี่ยก็ได้รับออเดอร์สั่งซื้อชา
อ
จากประเทศยุโรป
ืม โอ้โห
อันเนี้ยมันก็ทำให้ เขาสามารถผลิตได้ดี
อืมก็กลายเป็นสินค้าส่งออกไปเลยเนาะถ้าแบบเนี้ย
ใช่ใช่แล้วเขาก็มียอดสั่งจอง
อืมอย่างนี้พอเราเข้าไปในพื้นที่เรานึกอยากจะซื้อชาแบบที่เขาส่งออกแบบนั้นมีจำหน่ายให้กับเราไหมคะ
ไม่มีเขาโชว์แต่ว่าเขาต้องให้เราสั่ง
อ้าว ทางอินเทอร์เน็ตทางเหมือน
ทางเว็บไซต์เขามีเว็บไซต์แล้วก็นัดรับกันเขาจะไม่ทำทิ้งเอาไว้อะค่ะต้องเป็นออเดอร์
อ๋อ โอ้เข้าท่าดีเนาะอันนี้ถือได้เป็นการเรียนรู้ที่ดีอย่างหนึ่งเล่ยเนาะทำให้รู้ว่าแบบจริงๆแล้วการที่เวลาผู้หลักผู้ใหญ่ของเราไปเยือนต่างประเทศเนี่ยเราก็สามารถทำให้ชุมชนหรือที่เราเรียกว่าเป็นสินค้าโอท็อปเนี่ยเนาะเอาไป
ใช ใช่
เหมือนกับเป็นไปมอบเป็นของที่ระลึกได้แล้วก็สุดท้ายมากลายเป็นมีออเดอร์อะไรเยอะแยะมาก
ใช่ใช่
มากมาย
ซึ่งกลุ่มสหกรณ์เนี้ย เป็นที่ประทับใจของเกษตรกรที่ผลิตชาของเรามากเพราะว่าดูไฮเทค
อืม <chuckles>
ก็เกษตรกรก็ของไทยเนี่ยก็จะไปพยายามพัฒนาหมู่บ้านของตัวเองให้มีโซลาร์เซลล์ใช้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
โหนี่ถือได้ว่าแบบเป็นการ
แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันใช่
แลกเปลี่ยน แล้วก็ทำให้รู้ว่าแบบเอ้ยพอเขาสนใจที่อยากจะทำในลักษณะการออนไลน์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรมากมายเลยนะคะแล้วก็
ใช่
กลายเป็นสินค้าที่ส่งออกไปอย่างตอนนี้น่าจะต่างประเทศได้ค่อนข้างเยอะมากเลยอ่ะฮู้น่าสนใจอ่ะเรา
ต่างประเทศ ใช่
อาจจะเข้าไปในเว็บไซต์เขาได้เนาะเพื่อที่ว่าจะได้สั่งออเดอร์ชามาลองมาดื่มบ้าง
ได้ค่ะ ได้ได้
โหฟังดูแล้วนี่นอกจาก ได้ไปเยี่ยมชมสถาบันชาแล้วไปสำรวจการตลาดแล้วทีเนี้ยเนี่ยก็อยากจะทราบว่าในระหว่างการอบรมนะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะเกษตรกรของเขาสนใจกับหัวข้อที่เราจะอบรมบ้างไหม
สนใจมากค่ะเพราะพอวันที่ไป จัดอบรมเนี่ยตกใจมากเพราะว่ามีเกษตรกรที่ผลิตชาหรือผู้ประกอบการชาจากหมู่บ้านอื่นมาร่วม
อืม ค่ะ
การอบรมจากเราด้วยแล้วก็เอาตัวอย่างชาของเขาเนี่ยมาให้ผู้เชี่ยวชาญเรา เพื่อที่จะให้ช่วยชิมหน่อยว่าเอ๊ะอย่างนี้มันผลิตแล้วมันดีไหมได้คุณภาพไหมซึ่งอันเนี้ยประทับใจมาก
อืม อืม
เพราะว่ามันมี
ความกระตือรือร้นเขาเยอะนะถ้าฟังดูอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าจังหวัดเนี่ยก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปว่าจะมีการจัดอบรมที่หมู่บ้านวันนี้วันนี้ก็มีคนมาให้ความสนใจเยอะอะค่ะ
ค่ะ อืมโหทีนี้เท่าที่ฟังดูเนี่ยเหมือนกับว่ามันเป็นลักษณะของการที่เราส่งผู้เชี่ยวชาญเข้าไปทำงานแล้วจริงๆแล้วคนที่ช่วยในการขับเคลื่อนกิจกรรมของภายใต้โครงการนี้เนี่ยค่ะนอกจากผู้เชี่ยวชาญแล้วเรายังมีน้องๆอาสาสมัครใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะลองเล่าให้เราฟังนิดนึงค่ะว่าน้องๆอาสาสมัครที่เข้ามาทำงานช่วยในการเสริมการทำงานของเราค่ะเขามาช่วยงานในลักษณะแบบไหนบ้างแล้วก็เป็นน้องอาสาสมัครที่เรียนจบอะไรมาค่ะ
น้องอาสาสมัครที่ไปช่วยเราช่วงการอบรมเนี่ยมีสองท่านนะคะคนหนึ่งเป็นสาขาการท่องเที่ยว
อืม ค่ะ
อีกคนหนึ่งเป็นสาขาพัฒนาชาซึ่งน้องที่เป็นคนดูแลเรื่องสาขาพัฒนาชาเนี่ยไม่ได้จบสาขาชาเลยค่ะเป็นสาขาอื่นแต่ว่า
ค่ะ อ้าว
ทำงานได้ดีมากตั้งใจมากศึกษาคือจริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้มันขับเคลื่อนด้วยน้องๆอะค่ะสมัครอะค่ะเพราะว่าน้องๆเนี่ยเราส่งให้ไปอยู่กับชาวบ้าน
อ๋อ อืม
จนสามารถ คือเขามีน้องคนหนึ่งที่ด้านชาเนี่ยสามารถพูดภาษาเวียดนามได้เล็กน้อยนะคะได้เรียนไปจากเมืองไทย คราวนี้พอไปอยู่เนี่ยก็เริ่มพัฒนาสามารถพูดได้ดีขึ้นส่วนน้องสาขาท่องเที่ยวเนี่ยเดิมพูดไม่ได้เลยแต่อยู่ไปก็สามารถพูดได้สื่อสารได้อะค่ะ
พูดได้ อือหือ
แล้วก็มีส่วนช่วยอย่างมากก็คือทุกอย่างเลยเข้ากับชุมชนได้ดีคุยกันคอยให้คำแนะนำมีอะไรก็รายงานเราตลอดเนี่ยค่ะเราก็ทราบความเป็นไปว่าหมู่บ้านเป็นยังไง
อืม
ผู้กลุ่มเป้าหมายเราเป็นยังไงเรียนไปแล้วได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคุยกันตลอดซึ่งดีมาก
อืม โหน้องจอมยุทธหรือเปล่า
น้องจอมยุทธเนี่ยสาขาการท่องเที่ยว
อ๋อส่วนอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นน้องผู้หญิง
ขึ้นขึ้นพอดี เปรี้ยวใจใช่
คือจำใช่ชื่อน้องรุ่นนี้จะเป็นมีอะไรแบบแปลกๆทำให้เราจำได้ง่ายน้องเปรี้ยวใจแล้วก็อีกคนหนึ่งจอมยุทธ
ถ้าไม่ได้น้องสองคนนี้ก็คือคิดว่ามันยากเหมือนกันเพราะว่าเรื่องภาษาค่ะ
อืม
ในการสื่อสารเนี่ยเราไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องจ้างล่ามตลอดเวลา
อืมแต่น้องเขาก็เก่งนะคือสามารถเข้ากับเข้ากับเกษตรกรได้เนี่ย
ซึ่ง ใช่ ใช่ ใช
ซึ่งหัว่ใจสำคัญของการทำงานกันแบบรวมกลุ่มเนี่ยคือเกษตรกรจริงๆอ่ะอืม
ใช่แล้วพอมีน้องไปอยู่เงี้ยมันก็ทำให้ความร่วมมือมีความต่อเนื่องถ้าสมมติเราใช้ล่ามไปแต่ละครั้งอย่างเงี้ยไม่มีคนอยู่ในชุมชนบางทีเราไปครั้งหนึ่งอ่ะก็เกษตรกรก็กำลังแบบดีสื่อสารได้ดีเข้าใจบทเรียนดีแต่พอทุกคนออกมาแล้ว
อืม
ทุกคนก็จะลืมไป
อ่าใช่
เข้าไปใหม่เหมือนต้องเริ่มใหม่อย่างเงี้ยค่ะพอมีน้องๆไปช่วยเนี่ยก็ทำให้การทำงานอะมีความต่อเนื่องกันดีมาก
อืม เราถือได้ว่าอาสาสมัครเพื่อนไทยนี่ก็คือเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนให้โครงการเราสามารถบรรลุเป้าหมายของการทำงานของแต่ละโครงการได้ด้วยนะคะรวมทั้งเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็น้องๆก็มีส่วนสำคัญจริงๆแล้วก็เท่าที่ฟังดูเนี่ยเหมือนกับในช่วงที่ผู้เชี่ยวชาญไม่อยู่อ่ะน้องก็ทำงานในที่ผู้เชี่ยวชาญ assign เข้าไป
ใช่
ว่าอันนี้ต้องทำอะไรยังไงแล้วอ่ะพอจัดกิจกรรมในการฝึกอบรมแบบนี้น้องก็เป็นคนเหมือนรวมกลุ่มให้เกษตรกรมารวมกันด้วยค่ะ
ใช่ แล้วระหว่างน้องๆที่เขาอยู่ที่เวียดนามนะคะมีปัญหาอะไรก็สามารถถาม อาจารย์หรือถามที่กรมนะคะว่าเอ๊ะมันมีปัญหาแบบนี้น้องๆควรจะแก้ไขปัญหายังไงพวกเราก็ให้คำแนะนำไปอย่างเงี้ยค่ะซึ่งดีมาก
อืม ค่ะ โห อันนี้ก็เพียงเป็นแค่สาขาเดียวเนาะในเรื่องของการแปรรูปชา
ใช่ ใช
ค่ะ
่
แล้วสาขานี้หลังจากที่มีการอบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราต้องทำอะไรต่อคะ
พอเรากลับมาเนี่ยอาสาสมัครเนี่ย
อืม
ก็ยังเอ๊ะไม่ใช่ค่ะกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยก็ยังส่งชามาให้เรา
<laughs>
ก็เลยให้น้องอาสาสมัครนะส่งไปที่ สถานทูตแล้วให้สถานทูตส่งกลับมาให้เราเขาอยากจะให้ผู้เชี่ยวชาญเราเนี่ยได้ชิมชาที่เขาพัฒนาตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญแล้วว่าเป็นยังไง
ค่ะ อืม
เราก็ส่งต่อไปให้อาจารย์ ที่สถาบันชานะคะเขาก็ชิมแล้วเขาก็แนะนำกลับมาแล้วอาจารย์ที่สถาบันชาเนี่ยก็ส่งตัวอย่าง ชาของไทยซึ่งเป็นลักษณะที่การผลิตที่ดีๆเนี่ย
อืม
ส่งเป็นตัวอย่างกลับไปให้เขาว่านี่คือตัวอย่างที่ดีให้เขาลองพัฒนาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โห
ซึ่งมันก็มี
มีความยังมีความต่อเนื่องเรียกว่าการอบรมจบแล้วแต่ว่า
ใช่
เครือข่ายของเรายังไม่จบ <chuckles> ยังไม่จบโอ้โห
การเรียนรู้ยังไม่สิ้นสุด ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญก็น่ารักเนาะก็ยังเอามาชิมแล้วก็ตอบกลับไปว่าเป็นยังไงบ้างโห
น่ารัก ใช่ใช่ ค่ะณตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างการที่จะ ประชุมสรุปผลการดำเนินโครงการต่อไปแล้วก็เราก็ได้รับการประสานงานจากสถาบันชาและกาแฟที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะจะมาหารือกับผู้บริหารว่าเอ๊ะในอนาคตเนี่ยเขาก็อยากจะมีความร่วมมือร่วมกับเรากับประเทศต่างๆเนี่ยจะเป็นไปเป็นแนวทางไหนบ้างก็จะมาหารือกันอยู่อะค่ะ
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็จะเป็น step ต่อไปของการทำงานระหว่าง TICA เรากับทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
ใช
ค่ะว่ามี
่ มีความเป็นไปได้ไหมที่จะร่วมมือเพื่อพัฒนาประเทศต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ชากาแฟ ค่ะฟังจากที่พี่ตุ้มเล่าก็น่าสนใจมากเลยนะที่เราเข้าไปเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทางเวียดนามว่าการปลูกชาการผลิตชาอะไรต่างๆนานาขออนุญาตถามด้วยความสงสัยมานิดนึงค่ะว่า แล้วในอนาคตข้างหน้าเนี่ยค่ะเขาจะไม่กลายเป็นคู่แข่งทางการค้าของเราเหรอคะในเรื่องของการผลิตชาอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เลยค่ะเพราะว่าคำถามเนี้ยพี่ก็ได้ถามกับเกษตรกรปลูกชาของไทยอะนะคะ
ค่ะ
ที่พญาไพรเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ว่าจะไม่เป็นคู่แข่งหรอเขาบอกไม่เลยเพราะว่าเทคนิคการปลูกชาเนี่ยเหมือนเป็นเทคนิคใครเทคนิคมันอย่างเช่นการตากชาเนี่ยต้องใช้กี่ชั่วโมงบ่มกี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยมันต้องอาศัยความชำนาญและการสังเกตของแต่ละบุคคลนะคะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนนึงมีเทคนิคแบบนี้อยากจะทำแบบเนี้ยมันไม่สามารถ ลอกเลียนกันได้ค่ะอย่างเช่นที่เกษตรกรด้านฉางเราไปแนะนำอย่างเงี้ยก็บอกแบบเนี้ยแต่ว่าอุณหภูมิแสงของแต่ละประเทศเนี่ยมันก็ไม่เท่ากัน
อืม ค่ะ อืมโอ้โฮ
ก็มันก็แล้วแต่เทคนิคถ้าใครเนี่ยสังเกตว่าดื่มชิมออกมาแบบนี้แล้วมันอร่อยเนี่ยเขาก็ต้องจดจำของเขาถ้าเกิดไปทำในประเทศไทยอาจจะรสชาติไม่เหมือนกับที่นี่แต่ว่า
อืม ค่ะ
ลักษณะการดื่มชาของแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันนะคะมันอยู่ที่รสนิยมของแต่ละประเทศซึ่ง
อืม
ผู้เชี่ยวชาญของไทยเนี่ยยินดีที่จะแลกเปลี่ยนเสมอ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการก๊อบปี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะว่าลักษณะประเทศลักษณะภูมิสังคมอะไรต่างๆมันต่างกันนะคะ
อืม มีความต่างกันจริงๆมันขึ้นอยู่กับความเอาใจใส่ด้วยเนาะ
ใช่แล้วเราแค่สอน
ถ้าเรามีใจมันก็จะรสชาติชาก็อาจจะกลมกล่อมอะไรเงี้ย
เทคนิคสอนวิชาการให้แต่ว่าการที่ไปประยุกต์ใช้ของเขาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมของประเทศเขา
อืมโอ้ มันค่อยสบายใจนิดนึงเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเอ๊ะ TICA ไปส่งเสริมแล้วทำให้เกิดการแข่งขันกันขึ้นมาอย่างนี้เราก็ค่อนข้างกังวลเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยก็คิดว่าทาง ที่เกษตรกรไทยเนี่ยอยากที่จะไป
อืมค่ะ
สร้างเครือข่ายกับทางเวียดนามเพราะว่าณปัจจุบันเนี้ยการผลิตชาของไทยเนี่ยไม่สามารถเพิ่มพื้นที่การผลิตได้มากเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยปลูกชาบนเขา
อืม
ก็มีพื้นที่จำกัดนะคะเพราะว่ามันเป็นป่าสงวนใช่ไหมคะเขาก็มองหาตลาดถ้าเกิดว่าทางเวียดนามสามารถผลิตชาที่มีคุณภาพดีเนี่ย
ค่ะ ใช่
ทางไทยเนี่ยอาจจะซื้อ กลับมาเพื่อเอามาแปรรูปส่งขายอันเนี้ยค่ะอันนี้เป็นที่เกษตรกรมองไว้อะค่ะ
อืม ค่ะ โอ้ นอกจากจะไปช่วยส่งเสริมทางด้านวิชาการแล้วเนี่ยเราก็ยัง
เราอาจจะซื้อ
ซื้อเขากลับมา
กลับมาเพื่อแปรรูปขาย
โอ้โห
ค่ะ
ฟังดูแล้วก็ค่อยสบายใจนิดหนึ่งเพราะตอนแรกก็ค่อนข้างกังวลว่าเอ๊ะสุดท้ายมันจะกลายเป็นคู่แข่งกันหรือเปล่าหรือว่าเราต้อง แอบอาจจะแบบเอ๊ะอันนั้นเราไม่เผยแพร่ได้ไหมหรืออะไรอย่างนี้ก็ฟังดูอย่างนี้แล้วก็ทุกท่านก็คงจะสบายใจเนาะว่าเรื่องพวกนี้มันอยู่ที่ความเอาใจใส่อยู่ที่ประสบการณ์ในการทำชงชาหรือการ แปรรูปอะไรพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะคะค่ะงั้นขออนุญาตถามเป็นคำถามสุดท้ายด้วยค่ะว่าการทำโครงการนี้นะคะเราหมายถึงว่าเรา
ค่ะ
TICA เราเนี่ยค่ะเข้าไปช่วยทำให้ประเทศเวียดนามหรือคนที่อยู่ภายใต้โครงการนี้ค่ะบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในข้อไหนบ้างคะพี่ตุ้ม
หลายข้อเลยนะคะข้อแรกก็คือข้อ1ลดความยากจน
อืม ค่ะ
แล้วก็ข้อ2ลดความหิวโหย
ค่ะ
แล้วก็ข้อ4เรื่องการศึกษานะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ข้อ11เรื่องสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
ค่ะโอ้แล้วก็ข้อ17ของ TICA เราเองด้วย <laughs> อันนี้สำคัญมากค่ะ
อ๋อใช่ข้อ 11 <laughs> partnership
ถูกต้องค่ะก็คือทำให้เกิดหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาร่วมกันเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่
แล้วอยากจะขอบคุณใครบ้างคะในการเข้าไปทำกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณสถานทูต
ค่ะ
ไทยที่กรุงฮานอยอะนะคะที่ให้ความช่วยเหลือในการประสานงาน
อืม
ตั้งแต่เริ่มแรกของโครงการเลย แล้วครั้งล่าสุดที่ไปเนี่ยก็มีน้องที่สถานทูตก็ช่วยอำนวยความสะดวกหา
ค่ะ
จัด ประสานงานต่างๆให้เราโดยตลอดอะค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็หน่วยงานผู้ร่วมมือมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ค่ะ
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงสถาบันชานะคะแล้วก็เกษตรกรที่มาเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
จากพญาไพรอะค่ะ
อืมก็นอกจากเราจะไปให้ความรู้ทางวิชาการแล้วแล้วก็เรายังได้ไปส่งเสริมเยาวชนของไทยเราด้วยในเรื่องของอาสาสมัคร
แล้วก็อาสาสมัครด้วยค่ะ ใช่ ใช่
ก็น้องๆถือได้ว่าเก่งมากเลยเนาะที่สามารถที่จะเข้าไปทำงานในเชิงของชุมชนได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะก็ทำให้ภาคเอกชนหรือว่าทางเกษตรกรของเราเนี่ยค่ะที่เข้าไปร่วมทีมด้วยเนี่ยก็มีเครือข่ายการทำงานระหว่างไทยกับทางเวียดนามด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญ TICA เราก็ มีส่วนสำคัญในการเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งในการที่จะเชื่อมไทยสู่โลกเนาะก็คือเอาองค์ความรู้ทางด้านการแปรรูปชาเนี่ยให้ไปเผยแพร่ในที่ประเทศเวียดนามด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ตุ้มมากๆเลยที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราแต่ว่าก็ยังจะเหลืออีกหนึ่งสาขาเนาะในเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งอันนี้จะเป็นอีกสาขาหนึ่งที่รู้สึกจะเป็นน้องฝน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะฝนก็จะเป็นคนเข้าไป ทำการฝึกอบรมร่วมกับทางผู้เชี่ยวชาญค่ะส่วนของพี่ตุ้มเนี่ยก็ได้เข้าไปทำในเรื่องของปลูกชาแปรรูปชา
ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญ พัฒนาชา
ค่ะก็ท่านผู้ชมก็คงทราบแล้วแหละว่าชาที่ได้มาเนี่ยเราเอาไปใช้ในเป็นผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนานาได้เยอะเลยแล้วก็ TICA ก็เอาไปเป็นของขวัญสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ชมเขาเรียกว่าชิมชาแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่
สดชื่นรื่นรม
<laughs> เพราะว่าที่กองเนี่ยค่ะเรา น้องฝนเขาก็แบบชงชาอยู่ได้แทบทุกวันเลยในช่วงที่ยังมีชาอยู่นะคะและชาหนึ่งห่อเนี่ยแบบโอ้โหชงได้แบบหลายวันมากเลยแบบ โอ้จนตาจะค้างกันอยู่แล้วเพราะชมชาเขาเรียกชิมชาจนแบบ รสชาติก็ใครอยากจะรู้รสชาติเป็นยังไงเนี่ยก็คิดว่าคนที่ตอบคำถามมาก็น่าจะได้รับชาไปชิมแล้วนะคะก็ยังไงก็ติดตามได้เพราะเผื่อว่าในอนาคตเราอาจจะ import ชาเข้ามาแล้วก็เป็นมีการแปรรูปเกิดขึ้นนะคะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ตุ้มมากๆเลยที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันในรายการของเรานะคะแล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ยก็ยังจะต้องมีการติดตามพัฒนาการการทำงานในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในประเทศอื่นๆด้วยนะคะเร็วๆนี้จะไปประชุม PSC ที่อัตตปือใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งอัตตปือนี้เป็นการส่งมอบโดยท่านนายกเนาะเชิงสัญลักษณ์ครั้งนี้ไปทำอะไรคะพี่ตุ้ม
ใช่ใช่ค่ะ ไปประชุม คณะกรรมการกำกับโครงการค่ะแล้วก็พิธีเปิดศูนย์เรียนรู้อะค่ะ
ค่ะค่ะ โอ้เพราะครั้งที่แล้วเราแค่เป็นการมอบเชิงสัญลักษณ์
ส่งมอบ ค่ะค่ะ
คราวนี้ก็ไปเปิดตัวอย่างเป็นทางการละ
ค่ะ
เราแอบมีทีมประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากพี่ตุ้มด้วยนะคะว่าอาจจะต้องมาร่วมพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
ยินดีค่ะ
ฝาก น้องหญิงจะไปทำ PR ร่วมด้วยก็จะได้มีภาพมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะว่าหลังจากมีการเปิดอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ศูนย์ที่เราเคยเห็นเฉพาะในรูปภาพเนี่ยของจริงเป็นอย่างไรมีกี่ฐานเรียนรู้
ค่ะ
คอยติดตาม TICA พัฒนาทั่วโลกของเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะเวลาของเราคงต้องหมดลงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมรายการของเราค่ะท่านสามารถติดตามได้3ช่องทางค่ะช่องทางที่1ค่ะทางสถานีวิทยุ Saranrom AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ทุกๆวันจันทร์เวลา 18:00 นถึง 18:30 น.ช่องทางที่2ค่ะทาง Facebook ค่ะทาง Facebook ของ TICA Corporation แล้วก็ Facebook ของ Saranrom Radio นะคะช่องทางที่3ค่ะทาง Podcast นะคะไม่ว่าจะเป็น Google Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น Apple Podcast เนี่ยก็สามารถติดตามรับชมเราได้รับฟังค่ะทางสถานีที่ชื่อว่า TICA พัฒนาทั่วโลกชื่อเดียวกับทางรายการของเรานะคะก็สามารถรับฟังได้ทุกๆตอนเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ตุ้มมากๆเลยที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็พบกับเราสองคนได้ใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะค่ะวันนี้ค่ะดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
วิทิดาศิวะเกื้อค่ะ
เราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ